กลางป่าฝนแอมะซอนที่มีหมอกหนาทึบ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในสายน้ำที่นิ่งสงบ ปลาขนาดมหึมาที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าพิรารูกู ในภาษาโปรตุเกส ที่แปลว่า ปลาแดง ด้วยเกล็ดที่มีประกายและสีแดงเข้มตรงปลายหาง มันคือนักล่าขนาดมหึมา แห่งลุ่มน้ำแอมะซอน คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับปลาช่อนแอมะซอน หรือ Arapaima gigas สิ่งมีชีวิตที่ดูราวกับหลุดออกมาจากยุคดึกดำบรรพ์ ปลาที่นักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่า เป็นฟอสซิลมีชีวิตที่หลงเหลือมาจากยุคไดโนเสาร์ เพราะโครงสร้างร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงมากกว่า 100 ล้านปี ทั้งรูปร่างขนาดมหึมา และเกล็ดแข็งราวเกราะเหล็ก สิ่งที่ทำให้มันอยู่รอดมาได้จากยุคโบราณ มิใช่เพียงเกล็ดหนา หากคือพฤติกรรมการหายใจที่ไม่เหมือนกับปลาทั่วไป ปอดในกระเพาะลม อวัยวะพิเศษที่ทำให้ปลาน้ำจืดชนิดนี้ หายใจอวกาศได้โดยตรง ส่งผลให้ปลาช่อนแอมะซอนสามารถมีชีวิตอยู่ได้ แม้ในสภาพที่มีน้ำน้อย หรือมีออกซิเจนต่ำ พวกมันต้องขึ้นมาฮุบอากาศทุก 10-20 นาที เสียงฟู่ที่ดังสนั่นเหนือผิวน้ำ คือสัญญาณชีวิตของปลาช่อนแอมะซอน ที่คนพื้นเมืองใช้ฟังแทนเรดาร์จับปลา ปลาช่อนแอมะซอน เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งของโลก พบตามลุ่มน้ำแอมะซอน และแม่น้ำออริโนโคในทวีปอเมริกาใต้ สามารถมีความยาวได้มากกว่า 3 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 200 กิโลกรัม ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะคล้ายกัน ลำตัวเรียวยาว คล้ายปลาช่อนบ้านเรา แต่ตัวใหญ่โตกว่ามาก เกล็ดมีขนาดใหญ่แข็งแรง สีเทาเข้ม อมเขียว มีลวดลายสีแดงตรงปลายหาง โดยเฉพาะในตัวเต็มวัย ปลาช่อนแอมะซอนเป็นปลากินเนื้อโดยสมบูรณ์ มันล่าเหยื่อด้วยความนิ่งเงียบ และใช้ความเร็วสูงสุดในชั่วพริบตา อาหารของมันคือปลา กุ้ง ปู นกน้ำ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่พลัดตกน้ำ พฤติกรรมของมันคือการซุ่มอยู่ใต้ผิวน้ำ ก่อนจะพุ่งขึ้นมาโจมตีเหยื่อด้วยแรงและความเร็วมหาศาล ซึ่งเป็นภาพจำที่ทำให้ชาวพื้นเมืองแอมะซอน ยกย่องมันว่าเป็นเทพผู้คุ้มครองแห่งสายน้ำ ปลาช่อนแอมะซอน โตเร็วอายุยืนยาวได้ถึง 20 ปีขึ้นไป และออกลูกเพียงปีละครั้ง โดยช่วงฤดูน้ำลด ตัวผู้จะขุดหลุมตื้นๆริมฝั่งน้ำเพื่อให้ตัวเมียวางไข่ ตัวเมียจะเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ส่วนตัวผู้เป็นฝ่ายดูแลไข่และลูกอ่อน ซึ่งถือเป็นลักษณะเฉพาะของปลาชนิดนี้ที่มีความเป็นพ่อสูงมาก ลูกปลาจะอาศัยอยู่ในบริเวณหัวของพ่อปลา เพื่อหลบภัย จนกว่าจะเติบโตแข็งแรง ในถิ่นกำเนิด ปลาช่อนแอมะซอน ถือเป็นปลาที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูง ทั้งในฐานะอาหารและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชาวพื้นเมืองนิยมจับปลาช่อนแอมะซอน เพื่อนำเนื้อที่นุ่มแน่นมาปรุงอาหาร ส่วนเกล็ดของมันก็ถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับและของที่ระลึก ขณะเดียวกันก็มีการเพาะเลี้ยงในบ่อและฟาร์มเพื่อส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะเอเชียที่ชื่นชอบในรูปร่างที่สง่างาม และชื่อเสียงในฐานะปลาโชคลาภของวงการปลาสวยงาม แต่ภายใต้ความงามนั้น แฝงไว้ด้วยพลังแห่งการทำลาย หากปลาช่อนแอมะซอนหลุดเข้าไปในแหล่งน้ำที่ไม่ใช่บ้านของมัน มันจะกลายเป็นนักล่าที่ไร้ศัตรูตามธรรมชาติ ทำลายสัตว์น้ำท้องถิ่นจนสมดุลสภาพระบบนิเวศพังทลาย ซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย ปลาช่อนแอมะซอน จากตู้กระจกสู่หนองน้ำไทย น้ำจิ้มซีฟู้ดเครื่องต้มยำพร้อม เสียงหัวเราะในโลกโซเชียลอาจฟังดูขบขัน แต่เบื้องหลังของมันคือโศกนาฏกรรมทางระบบนิเวศอีกบทหนึ่งของเมืองไทย เมื่อข่าวปลาช่อนแอมะซอนที่จับได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ ถูกแชร์กระหน่ำทั่วอินเทอร์เน็ต พร้อมข้อความว่า จับได้แล้วกินให้เรียบ ปลาช่อนแอมะซอนตัวดังกล่าว มีขนาดยาวกว่า 1 เมตร ถูกพบในบ่อสาธารณะกลางจังหวัดลำปาง สร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวบ้านและหน่วยงานประมงทันที เพราะสัตว์น้ำต่างถิ่นขนาดใหญ่เช่นนี้ ไม่มีทางเกิดขึ้นเองในธรรมชาติของไทยได้ เรื่องราวยิ่งเป็นกระแสเมื่อเจ้าของโพสต์ระบุว่า จะนำเนื้อไปทำเมนูต้มยำ ผัดเผ็ด และย่างเกลือ เพื่อลดจำนวน Alien Species จนคนไทยทั้งประเทศ พร้อมใจกันประกาศภารกิจใหม่ เจอเมื่อไหร่ กินให้เรียบ ปลาช่อนแอมะซอน เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยมานานหลายสิบปีแล้ว โดยเริ่มต้นจากวงการปลาสวยงามและฟาร์มเลี้ยงเศรษฐกิจ ด้วยรูปร่างอลังการและชื่อเสียงในฐานะปลาโชคลาภของวงการปลาสวยงาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความนิยมลดลงตามราคาที่ตกต่ำ บางรายเลี้ยงจนโตเกินตู้ บางรายเจอน้ำท่วม หรือบางคนเพียงเบื่อ และทางออกที่ง่ายที่สุดคือ ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ กรมประมงได้ออกมาเตือนว่า การปล่อยสัตว์น้ำต่างถิ่นลงแหล่งน้ำธรรมชาติ อาจก่อหายนะต่อระบบนิเวศ แต่ความเชื่อเรื่องการทำบุญและการคืนชีวิตให้สัตว์ มักบดบังความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ หลายคนไม่รู้เลยว่า ปลาช่อนแอมะซอน คือผู้ล่าอันดับสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร เมื่อมันเข้าไปอยู่ในบึง หนองหรือคลองธรรมชาติ มันจะไล่ล่าและกินทุกสิ่งที่มีขนาดเล็กกว่า ตั้งแต่ปลาพื้นเมือง กุ้ง หอย ปู หลังจากมีรายงานการพบปลาช่อนแอมะซอนในหลายจังหวัด เช่น ลำปาง นครนายก ปทุมธานี และสระบุรี นักวิชาการเริ่มกังวลว่า หากมันสามารถปรับตัวและขยายพันธุ์ได้จริง จะเป็นภัยร้ายต่อปลาท้องถิ่น เช่นปลาช่อน ปลานิล ปลาดุกและปลากระสูบ ที่อาศัยอยู่ในแหล่งเดียวกัน เนื่องจากปลาช่อนแอมะซอนโตเร็ว กินจุมาก และไม่มีศัตรูตามธรรมชาติในไทยเลย ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาน้ำจืดจากกรมประมงได้กล่าวว่า ผลกระทบต่อระบบนิเวศมีแน่นอน เพราะมันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และอายุยืนมาก มันจะทำให้ปลาพื้นเมืองหลายชนิดลดจำนวนลง หรือสูญหายจากพื้นที่นั้นๆ ได้เลยทีเดียว ปลาช่อนแอมะซอนในประเทศไทยยังไม่แพร่กระจายมากนัก เพราะเป็นปลาขนาดใหญ่ที่ต้องการพื้นที่มากและจับได้ง่าย หลายที่ที่พบถูกเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันจับและนำไปบริโภค ซึ่งไม่ผิดกฎหมายใดๆ ตรงกันข้ามกลับถือเป็นการช่วยลดจำนวนเอเลี่ยนสปีชีส์ในแหล่งน้ำไทย เหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้สังคมตระหนักถึงภัยของสัตว์ต่างถิ่น คือคลิปไวรัลปลาช่อนแอมะซอนที่แม่น้ำโขง ตัวมันใหญ่ยาวกว่า 3 เมตร มองไปมีเกล็ดดูคล้ายจระเข้ ไม่งั้นก็เป็นพญานาค มาโชว์ตัวเพื่อสร้างศรัทธามหาชน คำบอกเล่าของชาวบ้านแห่งลุ่มน้ำกล่าว รวมทั้งการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำโขง ชาวบ้านไม่รู้เลยว่า สัตว์ที่เห็นกำลังจะก่อภัยร้ายแรงต่อธรรมชาติ หากปลาช่อนแอมะซอนสามารถแพร่พันธุ์ได้ในแม่น้ำโขง สัตว์น้ำท้องถิ่นในแม่น้ำโขงจะได้รับผลกระทบอย่างมหาศาล การปล่อยสัตว์น้ำต่างถิ่น ลงแหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องเล็ก ตามพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2555 ผู้ใดนำสัตว์น้ำต่างถิ่นไปปล่อยในธรรมชาติ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรมประมงไทยจึงออกมาตรการเข้มข้น พร้อมจัดทำบัญชีสัตว์น้ำต่างถิ่นควบคุม แม้ปลาช่อนแอมะซอนจะเป็นสัตว์ที่ดูน่าทึ่งและทรงพลัง แต่ในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านของมัน ปลาช่อนแอมะซอนคือภัยเงียบ มันคือนักล่าผู้หิวโหย และคำพูดของชาวเน็ตที่ว่า เจอเมื่อไหร่กินให้เรียบนั้น ก็อาจไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นแนวทางปฏิบัติ ที่ช่วยปกป้องสายน้ำไทยให้ยังคงมีชีวิตต่อไปได้ เสียงฮุบอากาศที่เป็นสัญลักษณ์ของปลาช่อนแอมะซอน กลายเป็นเสียงเตือนในแหล่งน้ำธรรมชาติของไทยว่า มีผู้มาเยือนจากแดนไกล หลุดเข้าสู่สายน้ำที่ไม่ใช่ของมัน และในดินแดนที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกแกง และหม้อไฟร้อนระอุ มันอาจไม่ตายเพราะขาดออกซิเจน แต่จะกลายเป็นเมนูรสแซ่บของคนไทย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังคลิปไวรัล เมื่อมีคนพบปลาช่อนแอมะซอนในไทย คือกระแสตลกร้ายแบบไทยแท้ ใต้โพสต์เต็มไปด้วยสูตรอาหาร ต้มยำปลาช่อนแอมะซอนแซ่บเวอร์ ย่างเกลือจิ้มซีฟู้ดไปเลยพี่ มากินช่วยชาติกำจัดเอเลี่ยนกันดีกว่า เสียงหัวเราะเหล่านี้แฝงแง่มุมของวัฒนธรรมไทย ที่ไม่ปฏิเสธสิ่งที่เป็นอาหาร และยังมองวิกฤตผ่านความขบขัน แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนการตื่นตัวของประชาชน ต่อปัญหาสัตว์รุกรานได้อย่างชัดเจน เพราะในหลายประเทศ การกำจัดสัตว์ต่างถิ่น อาจต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญกับทีมเฉพาะกิจ แต่ในไทยเพียงแค่พริกแกง น้ำปลา มะนาวและกระทะร้อน ก็สามารถแปลวิกฤตให้กลายเป็นมื้อเย็นได้ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ